สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวรถขายผักเคลื่อนที่นะครับ
นี่นะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ผม
พ่อค้าแนะนำสินค้าหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
อันนี้มีมะพร้าวเผาครับแตงโม
มะพร้าวเผา
มะปรางแก้วมังกรนะสับปะรดแอปเปิ้ลสาลี่
ฝั่งนี้เป็นผลไม้ใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้เป็นผลไม้ครับหลายอย่าง อันนี้มะขามเทศ20 บาทครับ
โอ้มะขามเทศนะครับ
ตายแล้ว
ครับ
อันนี้เรียกอะไรคะเนี่ยมันอะไรคะ
อันนั้นมันอ้อนครับผม
มัน
มันอ่อนนะครับ
ครับ
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละ20 บาทครับ
มันอ่อนถุงละ20นะครับ
ครับ
มันอ้อนไม่เหมือน มันอะไรก็ไม่รู้
คล้ายๆมันมือเสือ
เก ตี้แบะ ผ่าออกสิลูกผ่าไอแบะออกสิลูก
หยิบขึ้นมาเลยครับ
ปึ๊
แรงๆครับ
ครับ
แข็งไหม
แข็งเหมือนกันอันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะไม่ต้องไปต้มใหม่ใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
โอ้ยแบะไม่ได้ที
เนี่ยอันที่แตงมัน
ไหนไหนอันไหนที่แตกๆอ๋อนี่นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้
นั่นนะครับเนี่ย
ข้างในนะครับ
ต้องกินกับน้ำตาลไหมคะ
อันนี้ ใช่ฮะบางทีก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
นี่ใช่ไหม อ๋อ
ฝั่งโน้นเป็นผลไม้คราวนี้ เป็นผักนะครับ
ไอ้
ครับ
เป็นพริกเป็นกระเทียม
มีมะม่วงครับ
พอเลย20 บาท
มะละกอสุกก็มีนะครับมะละกอเท่าไหร่ครับ
20
มีแครอทนะครับแครอท
ผักกาดขาวนะครับ
ครับ
คะน้า
เอาเลยไปกิน
หัวไชเท้า
หรือว่า25หมดเลย
โอ้เข้ามาซอยนี้ขายดีมากเลยนะครับ วันนี้รถพุ่มพวงเท่มากเลยนะครับเป็นแบบ3ล้อนะครับ มะพร้าวเผา
มีแตงโมครับมีแอปเปิ้ล แล้วก็มี
สาลี่
สาลี่แล้วก็มีแอปเปิ้ลอีกแล้วก็มีสับปะรดนะครับ
ข้างบนมีนะครับ มีส้มเขียวหวานพุทรา
โอ้อันนี้แก้วมังกรนะครับ
เสือมันจะออกแบบกลางๆ
พ่อค้าครับเริ่มขายกี่โมงครับ
ผมตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วครับเริ่มขายก็ประมาณ6 โมงเช้าอะกว่าจะมาถึงผมมาจากลำลูกกาคลอง 5ครับผม
อ๋อ มาจากลำลูกกานะครับมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ มาขายที่แรกก็ลาดพร้าว112ครับ
ลาดพร้าว112นะครับ
นี่ผมก็วิ่งเรื่อยมาดูวิ่งตาม
ซอยไหนขายดีที่สุดครับ
ลาดพร้าว112เนี่ย
ลาดพร้าว112นะครับ
ครับ
มะพร้าวเผาหน่อยครับ มะพร้าวเผา2ลูกนะครับ
ครับผม
บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ
65 บาท
65 บาท
อันนี้20 บาท
20 บาทมะพร้าวสด20 บาทนะครับ มะพร้าวเผาลูก
เอากี่ลูกต้องอะ
เริ่มขายมานานหรือยังครับกี่ปีแล้วครับ
ขายมา6 ปีแล้วครับ
ใช้รถอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนนี้ใช้เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาเป็นสกายแล็บแล้วก็เปลี่ยนเป็นตุ๊กๆครับผม
ครับ ตุ๊กๆไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่เห็นกระบะนะครับรถกระบะ รถสองแถวอะไรพวกนี้
มันเข้าซอยลำบากอะครับ
เท่าที่เคยเห็นครับรถสามล้ออย่างนี้มีกี่คันครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเห็นนี้ผมเอามาขายมา2 คันนะ
อ๋อ น้ำปลาร้าก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูชัดอีกรอบนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้คือพริกหรืออะไรครับ
นั่นพริกแห้ง
พริกแห้งนะครับ รับเองแพ็คเองเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แพ็คที่ตลาดนะ
อันนี้เอามาแพ็คบ้าน
อ๋อ
วันนี้เหรอนะ ถูกอยู่นะสองอัน25หัวหนึ่ง20หรือเปล่า เอาแล้วใช่ไหม
วันนี้อุดหนุนนะครับ มะพร้าวนะครับ แตงกวา ทั้งหมด65 บาทนะครับ
ครับผม
เกตตี้ จ่ายตังค์คุณลุงเขาครับ นี่นะครับ 65 บาทนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
เกตตี้ให้นำบัตรคุณลุงเขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ถ่ายเรารายการนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขายได้เรือเฮงนะครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับโชคดีครับ เกตตี้พวกเราผู้ชมได้เลยครับ
ขอบครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปนะครับสามล้อพุ่มพวงนะครับ โชคดีนะครับ